สอนใช้ Canva นะครับ วันนี้ก็พูดเรื่องแก้ว mug นะครับ การออกแบบแก้ว mug นะครับ จะเหมือนกับการออกแบบสติกเกอร์ แต่นะครับเป็นการจำลองภาพและขนาดให้พอดีกับแก้ว mug ทำให้เราออกแบบงานออกมาได้พอดีกับขนาดของแก้ว ได้อย่างสวยงามและไม่ผิดพลาดนะครับอ่ะเปิดเลยนะครับ อยู่หน้าหลักเลย Canva นะครับ แล้วก็มาที่เลือกนะครับแก้ว mug นะครับมันจะมีเห็นไหมเป็นรูปแก้วเลยนะครับ แล้วก็ 3 ได้ภาพแก้ว mug แล้วนะครับ แล้วก็ 4 คลิกเลือก template นะครับของภาพนะครับ แล้วก็ 5 นะครับ คลิกเลือก template นั่นก็คือกราฟิกนั่นเองนะครับ 6 ตัวอย่างที่ได้อยู่บนแก้วมาแล้ว คลิกปุ๊บมาปั๊บแล้วก็ template แก้ว mug จะมี 2 หน้าเห็นไหมครับมี 2 หน้านะครับ นี่แบบนี้กับแบบนี้นะครับ แล้วก็ 7 นะครับ เลือกใช้ทั้ง 2 หน้าตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ เลือกใช้ทั้ง 2 หน้าต่อเลยนะครับ แล้วก็มาที่วางกราฟิกตกแต่งนะครับ วางกราฟิกตกแต่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วเห็นไหมแต่งเรียบร้อยมัน 2 หน้าไงทุกคนนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ เวลาแชร์เนี่ย มันก็จะได้เลือกเป็น 2 หน้าแบบนี้นะครับ หน้า 1 หน้า 2 นะครับ เอาไปใช้ โอเค เล่มนี้ครับ ไปอุดหนุนกันนะครับ Canva AI นะครับ ใหม่สุดในตลาดของบริษัทแล้วนะครับ